ทนายรัชพลจัดหนักลั่นข้อมูลเด็ดทนายตั้มกลับไทยรอบนี้มีสะเทือนอีกรอบ เรียกได้ว่าอาจจะไม่จบง่ายๆกับคดีของดาราสาวแตงโมนิดาที่ตกเรือจนเสียชีวิตที่ล่าสุดนั้นทนายรัชพลศิริสาครได้ออกมาโพสต์ข้อมูลระบุว่าเรื่องที่แถลงข่าวคนที่จะบอกได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็คือหน่วยงานของรัฐแต่หน่วยงานรัฐก็ไม่ได้ให้ความกระจ่างอะไรเลยซึ่งพบเห็นคนกระทำความผิดเต็มไปหมดถ้าเป็นเรื่องจริงก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่ถูกดำเนินคดีหรือถ้าเป็นเรื่องเท็จก็ต้องมีคนถูกดำเนินคดีจะรอดูว่าหน่วยงานของรัฐจะมีน้ำยาสักแค่ไหนแต่ถ้านิ่งเฉยขนาดหน่วยงานตัวเองตกเป็นผู้เสียหายรู้ตัวคนทำผิดยังเอาตัวไม่รอดจะไปดำเนินคดีกับใครได้ประชาชนคงหมดที่พึ่งจริงๆและยังได้โพสต์ข้อความต่อว่าย่าเสียสาวถ้าใช้รักษาโรคมีใบรับรองแพทย์ไหมพร้อมยังระบุเพิ่มเติมว่าทนายตั้มไปปารีสสะสมคดีเพียบกลับไทยรอบนี้สั่นสะเทือนกันอีกรอบขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ